กัน
กว่าจะมีเวลากลับมาบ้านเนาะพี่นอกจากแบบเทศกาลแม่งก็ต้องลายาวๆอ่ะถึงจะไม่ถึงจะคุ้มอ่ะไม่มาสามวันแบบนอนแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ต้องกลับไปทำงานละ <laughs> เหนื่อยเหนื่อยเดินทางที่เบื่อกรุงเทพอ่ะมาอยู่บ้านแล้วรู้สึกว่าเวลาวันหนึ่งโคตรเยอะเลย <laughs> ทำอะไรได้หลายอย่าง
โคตรเยอะแหละ สวัสดีค่ะ วันนี้หนีกลับบ้านนอกจะพาทุกคนมาที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเอ่อเพื่อมาเจอคนคนหนึ่งที่แบบก็เรียกว่าเป็นอีกคนที่อยากให้เจอ คือเป็นคน Gen Y ที่กลับมาอยู่ที่บ้านเกิดของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอ่อเดี๋ยวเราจะไปเจอน้องที่คาเฟ่นะคะ วันนี้จะได้เจออะไรชิคๆทั้งคาเฟ่ชิคๆคนชิคๆรายการชิคๆเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกันค่ะว่าน้องคนนี้สามารถหนีกลับบ้านนอกมาได้ยังไง อ่ะโอเค อันนี้ อันนี้แอนนะคะ
สวัสดีค่ะ
แอน ให้แอนเล่าให้ฟังนิดนึงว่าแบบเอ่อตัวเองแบบอยู่ร้อยเอ็ดเนี้ยอยู่มากี่ปีและแล้วก็ทำอะไร
อืมหมายถึงว่าตอนตอนเรียนด้วยไหม
เออแอนเรียนที่นี่ด้วยเหรอ พี่นึกว่าแอนเรียนอยู่ที่กรุงเทพ
เรียนโตที่นี่เลยโตเป็นคนที่นี่โตที่นี่เรียนที่นี่แล้วก็ไปอยู่กรุงเทพแค่แค่ไม่กี่ปีค่ะแค่สี่ห้าปี
อ๋อ อ่าฮะ
เป็นคนที่นี่โดยกำเนิดเลยแล้วก็มีไปเรียนที่สารคามตอนช่วงมหาลัยสี่ปี
อืม อืม
พอสี่ปีปุ๊บเรารู้สึกว่าเราเราเบื่อเราเบื่อร้านเหล้าอ่ะเราเบื่อเพื่อนอ่ะ
อืม อืม
ก็เลยไปมีแฟนที่กรุงเทพ
อืมมีแฟนตอนอยู่ที่กรุงเทพ
ใช่ แล้วก็อยู่นู่นเริ่มทำงานเริ่มหางานทำจบพอดีอะค่ะ
อืม
จบใหม่เริ่มหางานทำก็ทำงานที่แรกกับพี่เปิ้ลเปิ้ลนาครใช่ค่ะ
นครใช่ไหม อืม
ทำงานได้สี่ปีก่อนจะกลับมาเนี่ยก็พ่อพ่อไม่สบายพ่ออยากให้กลับมาอยู่บ้านก็เออโอเคกลับมากลับมาก็ท้องพอดีเลยค่ะ
อืม จุดหลักก็คือพ่อป่วยอยากกลับมาดูแลพ่อแล้วก็มีน้อง
ใช่ มีน้อง
ด้วยทีนี้ก็เลยคิดเลยว่าแบบจะต้องมาอยู่ที่นี่และมาอยู่ที่นี่ให้ได้
ใช่ค่ะ
ที่แอนอยู่อ่ะมันคือจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะคือหมายถึงมันก็คือต่างจังหวัดแต่ว่าจริงๆคือแอนอยู่ที่อำเภอเมืองใช่ไหม
อยู่อำเภอเมืองเลยค่ะ
อันนี้แอนทำอะไรอยู่ที่ตอนนี้ทำอยู่เป็นอาชีพ
ตอนนี้ทำร้านข้าวแล้วก็เป็นเดลิเวอรี่ด้วยมีหน้าร้านด้วย
To live without you,
แต่ตอนนี้ก็เน้นส่งอย่างเดียวเลยตั้งแต่โควิดมา
อืม
ก็เนี่ยสี่เดือนห้าเดือนเราส่งอย่างเดียวโดยที่ไม่ให้นั่งที่หน้าร้านเพราะเราไม่สามารถแบบรับลูกค้าใช่ใช่เพราะลูกค้าคือเขาจะเข้ามาเรื่อยๆเมนูก็แต่ละวันก็จะเปลี่ยนหมุนเวียนไปวันละ
รองรับยากด้วย
เจ็ดถึงแปด เมนูแล้วแต่ค่ะ
อัปเดตเมนูให้ลูกค้ารู้ในไหนเฟซบุ๊กเหรอ
ใช่ หน้าเพจค่ะ
อ๋อโอเค
หน้าเพจร้านโฮมค่ะ อย่างละแวกใกล้เคียงร้อยเอ็ดสารคามยโสเวลามีงานแต่งเล็กๆงานเลี้ยงเราก็สามารถจัด catering มีอาหารผลไม้ขนมหรือจัดเป็นอีเวนต์เล็กๆให้ได้ค่ะแล้วแพ็กเกจเราจะเลือกเป็นแบบธรรมชาติหน่อยเป็นกระดาษหรือเป็นชานอ้อยหรือเป็นจานกาบหมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้
อืม อืม
ฉีกมาก
กล่องโฟมไม่ไม่ค่อยใช้แล้วค่ะ
กล่องโฟมไม่ค่อยใช้
ใช่ค่ะเพราะว่ามัน มันไม่สวยด้วยแล้วมันไม่สามารถมองเห็นว่าอะไรอยู่ในกล่อง
อ่าฮะ
อืมเราเลือกที่แบบให้ลูกค้าได้มองเห็นว่าเนี่ยสั่งอันนี้ไป
และราคาอาหารนะคะเราขายเป็นแบบคืออย่างที่ร้อยเอ็ดอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าถึงอยู่ในเมืองอะขายอะมันขายถูกขายแพงกว่ากรุงเทพยังไง
ของแอนตั้งราคากลางๆ
กลาง
กลางๆไม่ถูกไปแต่ว่าก็ได้ในให้สมกับราคาที่เราตั้งไว้
ๆอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
อยู่ที่สี่สิบห้าบาท
อ๋อ
ถึงแปดสิบบาทประมาณนี้ค่ะ
อ๋อก็แล้วแต่ประเภทแบบของแบบอาหารที่ทำว่าใช้เนื้อใช้หมูใช้อะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะวัตถุดิบก็
เออ
ซื้อสดใหม่ทุกวันเขาเลือกที่คุณภาพแล้วก็แพ็กเกจเพราะว่ากว่าเขาจะไปทานอ่ะเนาะบางทีกับข้าวกับกับกับอีกอย่างเราก็ต้องแยกถ้าราดไปกันก็อาจจะเสียแล้วก็เราก็แยกให้ลูกค้าแล้วก็แพ็คใส่กล่องอีกทีหนึ่ง
อืม รายได้ต่อเดือนอะคือแบบแอนแบบพอใจโอเคอยู่ได้อะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
โอเคมากโอโอโอเคแล้วค่ะดีกว่าอยู่กรุงเทพอีก
โอเคมาก อยู่ที่นี่ค่าใช้จ่ายน้อยด้วยใช่ไหม่
ไม่ต้องเสียค่าเดินทางใช
ไม่ต้องเช่าบ้านอยู่บ้านแม่บ้านตัวเอง
ใช่ ของที่ตลาดก็ถูกกว่า
เออ
ถูกกว่าที่กรุงเทพเยอะ พวก
วัตถุดิบ
วัตถุดิบแล้วก็พวกบรรจุภัณฑ์อะไรเงี้ยที่ร้อยเอ็ดก็มีให้ครบเหมือนกันหรือถ้าไม่มีเราก็มีขนส่งแป๊บเดียว
อืม อืมอืมอืมเออดู happy
ตอนอยู่กรุงเทพเยอะ
เออมันเหมือนแบบ
ใช่
มี energy เยอะมากพี่มันทำนู่นทำนี่ทั้งเลี้ยงลูกทำกับข้าวส่งลูกค้ากลับมาดูร้านต่อแต่ที่บ้านก็แบ่งเป็นสองร้านนะคะร้านอาหารกับร้านขายของชำกลับมาแล้วก็มาขายของต่อเหมือนเดิม
เออ เออเออ คือมาอยู่ร้อยเอ็ดเนี่ยคืออยู่กันแบบครบทุกคนเลยเหรอคะปู่ย่าตายายอะไรอย่างนี้เลยปะ
ครบทุกคนค่ะแต่ว่าแอนอะมาอยู่ที่บ้านแฟนก็จะมีปู่ย่าแล้วก็มีน้องของแฟนมีอามีแฟนแล้วก็มีลูกอยู่กันครบแล้วก็อีกบ้านนึงก็จะมีตายายมีพี่ชายแต่ก็จะไป
เออ อืม ไม่ไกลกันหากันได้
ใช่ค่ะก็ไปบ้านนู้นทุกอาทิตย์ไปกินข้าวบางทีก็มากินข้าวเย็นด้วยกันวันเว้นวันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะสองสามวันทีก็ไม่ไกลมากบ้านแอนอยู่
เออ
ศรีสมเด็จ
อ่า
บ้านแฟนอยู่ทวัดมันก็ห่างกันแค่สิบโลยี่สิบโลขับรถไปได้อะ
เนี่ยอันเนี้ยคือดีคือหมายถึงนอกจากที่แอนมาทำงานแล้วแบบแอนสามารถแบบ แบบมีรายได้เป็นของตัวเองแบบไม่ต้องไปเป็นลูกน้องใครแบบตื่นเช้าเหมือนคนที่แบบทำออฟฟิศแล้วแบบแอนยังได้อยู่กับพ่อกับแม่อันเนี้ยคือดีมากคือเพราะว่า
อืม อันนี้ดี
ไม่ที่พูดอะเพราะว่าพี่เองกับตัวพี่จีเองอะคือไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่พ่อกับแม่พี่จีอยู่ต่างจังหวัดพี่จีอยู่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ กว่าจะมีเวลากลับมาบ้านเนาะพี่นอกจากแบบเทศกาลแม่งก็ต้องลายาวๆอ่ะถึงจะมันถึงจะคุ้มอ่ะไม่มาสามวันแบบนอนแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ต้องกลับไปทำงานละ <laughs> เหนื่อยเหนื่อยเดินทาง อยู่บ้าน แอนก็คิดว่าตัดสินใจถูกนะที่กลับมามาอยู่บ้านแต่ก็แอบคิดถึงคิดถึงพับพิมพ์ก็ไปหาแป๊บแป๊บวันสองวันก็กลับมา
คิดถึงก็ค่อยไปหากันก็ได้เนาะเพื่อนเอาจริง
ใช่ แต่ถ้าจะให้กลับไปอยู่คงไม่อยากไปแล้วอ่ะมันต้องเผื่อเวลาแบบหลายอย่างเนาะเดินทางทั้งแบบค่าใช้จ่ายเยอะขึ้นเป็นสองเท่าสามเท่าอะไรอย่างเงี้ย เก็บแรงไว้แบบเที่ยวต่างจังหวัดพาลูกไปอย่างเงี้ยอันนี้
ๆเออแบบนั้นน่าจะหนุกกว่า
happy กว่าใช่
เออถ้า
happy
งั้นไหนๆแอนก็พูดเรื่องนี้แล้วถามถึงแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็น activity อะอย่างคนกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยเสาร์อาทิตย์ weekend ไปไหนกันก็ต้องไปแบบ
อื ม
คาเฟ่ชิคๆไปเดินห้างเซ็นทรัลนู่นนี่นั่นแอนทำอะไร
อ๋อ พาลูกไปว่ายน้ำพาลูกไปสวนสัตว์เพราะว่า
เออพาลูกไปว่ายน้ำ
อันจะหยุดทุกวันอาอาทิตย์อาทิตย์ละหนึ่งวันก็จะพาลูกไปทำกิจกรรมไปว่ายน้ำบางทีก็ไปสวนสัตว์
อ่าฮะ
ก็พาเขาไปเล่นกับเพื่อนบ้างเพราะก็จะมีครูสอนมีจะมีแก๊งเด็กอะไรเงี้ยก็พาเขาไปแจมแจมให้เขาได้เจอเพื่อนเพราะวันปกติเขาจะอยู่แต่กับย่า
อืม
สองคนอะไรเงี้ยเจอเพื่อนนิดหน่อย
ตอนนี้น้องกี่ขวบแล้วนะ
ขวบกับเก้าเดือนค่ะ
ว้ายกำลังซนเลย
กำลังแบบ พูดเป็นวุ้นอะอะไรก็ไม่รู้จ้าจ้าแจ้แจ้ของเขาอะแล้วก็ไปออกทริป
อ่า
ออกทริปขี่มอไซค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะพาลูกไปด้วยแต่เราอะเป็นรถสวิตมีเด็กไง
อ่า
ก็ปล่อยแก๊งนนเขาขับมอไซค์ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว แก๊งโมไซค์ที่ร้อยเอ็ด
ใช่ค่ะ
มีกี่คันครับ
ถ้าแก๊งของแอนนี่น่าจะประมาณสิบค่ะ
สิบ
ใช่
ขับขับรถอะไรฮะ
เอ่อพวก ซี อาร์ เอฟ Enduro อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
โอ้ยคูลมาก
รถคลาสสิกมีพวกเวสป้าอะไรเงี้ยค่ะ
ร้อยเอ็ดเนี่ยนะ
ใช่
ใครจะไปรู้ว่าร้อยเอ็ดมีแบบนี้ด้วยเนาะ
แต่ส่วนมากคนคนก็ไม่เคยรู้เนาะ
อืม
จะมีเห็นแค่แก๊งเนี้ยแหละขับ
Lock on the door.
จริงแล้วอ่ะแอนว่ากลับมาอยู่บ้านมันก็ดีมันได้อยู่ที่บ้านมันได้อยู่กับแม่ดิอย่างแอนอ่ะแอนมีลูกไงก็ได้อยู่กับลูกด้วย นึกถึงแบบ เรามีลูกตัวเล็กๆแล้วเราอยู่ที่ที่โน่นอ่ะต้องคอยแบบสามเดือนอยากมาหาแล้วอ่ะแต่ดีที่เราได้อยู่กับลูกได้ได้อยู่บ้าน อืมได้ทำงานอยู่ที่บ้านจริงๆที่ร้อยเอ็ดอ่ะมีหลายอย่างมากที่จะให้ให้ทำ
เอาเอาจริงๆเลยก็คือว่า กลับมากลับมาได้ไม่มีหน้าร้านก็ได้ขนาดแอนไม่มีห่น้าร้านแอนก็มาทำได้กลับมาก่อนมาทำอะไรทำได้หมด
ใช เราเริ่มจากที่ไม่มีหน้า หน้าร้านเลยนะอันเริ่มจากที่ไม่มีหน้าร้านเลยแล้วก็ค่อยมาแบ่งจากร้านขายของชำทำเป็นหน้าร้านอืมเราเริ่มจากขายออนไลน์ก่อนเรารับของเขามาขายอันอันเริ่มจากขายไอติมแซนด์วิชที่มันเมื่อก่อนอะที่มันเป็นขนมปังอะ
อืม อืม อืมอืม
เริ่มจากรับมาขายแล้วก็ขายมาส่งไปอะไรเงี้ยส่งตามร้านตามโรงเรียนจนคนจนเราอะมีฐานลูกค้าเยอะ
อืม
เขารู้รู้จักเราเป็นแม่ค้าเราขายของ เราก็เลยขายเรื่อยๆขายทุกอย่างจนมาขายข้าวมันจะต้องมาเรียนรู้ว่าคนแถวนี้เขากินอะไรวะเขา
เออ
อืม
ดูเขาขายอะไรกันวะอะไรเงี้ย
อืมอืม
เดินตลาดอยู่ทุกวันทุกอาทิตย์สังเกตคนว่าเขาซื้ออะไรกันวะเขาทำยังไง
เออ
อืมอืมอืมเป็นคนแก่หรือเป็นวัยรุ่นหรือเป็นอะไร
อย่างเงี้ยเราถึงมาค่อยมาค่อยๆจับทางใช่ เราต้องมาจับกลุ่มลูกค้าก่อนว่าเราจะขายคนคนกลุ่มไหน
อ่า
แต่ก็ขายทุกครั้งก็เกือบจะประสบความสำเร็จทุกครั้ง
ในทุกๆครั้งไม่ว่าจะเอาแซนด์วิชมาขายเริ่มขายข้าวกล่องหรือขายอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดีจริง
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเกินเกินคาดมากในในคนรู้จักเราในเป็นคนเจ้าของร้านข้าวร้านเนี้ยนะนี่คนนี้คนทำนะนี่เขาเจอเขาก็ทัก
ในฐานะเจ้าของร้านข้าว อืมอืมอืม
อืมลูกค้าเยอะ
เมื่อตะกี้ใช่ลูกค้าไหมที่ทักในร้าน
ใช่ค่ะ
เอ้ยดูดิเอ็นด
<chuckles> ลูกค้า <chuckles>
ู
ได้แรงบันดาลใจ
ค่ะกลับบ้าน
กลับบ้านกัน
ขอบคุณ
<chuckles>
เนาะ
กลับบ้าน
กลับบ้านกันกลับบ้านนอกก็ไม่ได้บ้านนอกขนาดนั้นก็ในเมืองอยู
อืม
เอ้ยดูดิดูร้าน
่
<chuckles> ใช่
ดิ โอเคขอบคุณแอนมากที่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแอนน
ที่ให้แรง
ขอบคุณค่
ะ
บันดาลใจการกลับบ้านนอกของเรา
ะ
จริง
กลับบ้านกันกลับมาอยู่บ้านมีตัวเล็ก ดี จะได้แบบอีกอีก feel หนึ่งอ่ะพี่เบื่อกรุงเทพอ่ะมาอยู่บ้านแล้วรู้สึกว่า เวลาวันหนึ่งโคตรเยอะเลย <chuckles> ทำอะไรได้หลายอย่าง
โคตรเยอะแหละเลยและโคตรดีเลยอะไรอย่างเงี้ยืเนาะ
อืม อ ม ก็ดี
บ๊ายบาย
เย้
Yeah.